สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับดวงแรนดอมที่จะมาพูดถึงพลังงานที่เกิดขึ้นจริงๆนะ แต่วันนี้จะตรงกับใครเข้ามาเช็คพลังงานกันได้นะคะ ถ้าหากว่าใครจะเข้ามาฟังเพื่อเอาความรู้หรือความสนุกสนานก็เข้ามาฟังได้เลยเนาะก็วันนี้น่าจะเจอพลังงานที่ในรูปแบบที่มีคนน่าจะชื่นชอบคุณแอบชอบแอบปลื้มความสามารถ ความเป็นตัวของตัวคุณนะ แล้วเหมือนกับเขาจะพยายามเข้ามาในชีวิตคุณนะ แล้วก็ เขารู้สึกว่า มันน่าจะเป็นความพยายามที่ยากพอสมควร เพราะอะไร เพราะว่าเขาดูเหมือนคุณปิดกั้นตัวเองหรือปิดกั้นเขาหรือไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาง่ายๆนะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาอยากรู้ อยากเห็น อยากทราบว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่บุคลิกภายนอกหรือความสามารถหรืออะไรต่างๆนานาคุณอาจจะเป็นคนที่พรั่งพร้อมเพียบพร้อมหรือมันดูแบบไม่มีขาดตกบกพร่องในเรื่องของใครที่จะมาจีบหรือบางทีบางครั้งก็อาจจะทำให้คนทั่วไปคิดว่าคุณมีแฟนแล้วหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้นะ เพราะอะไรทั้งความสามารถความรู้บุคลิกหรือ นิสัยใจคอของคุณก็เป็นอะไรที่ มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งคนคนนี้เขาอาจจะชื่นชอบคุณตั้งแต่ตอนที่ เริ่มรู้จักกัน เริ่ม เริ่มเจอกัน เริ่ม คุยกันอะไรประมาณนี้นะ อาจจะมีความชื่นชอบอยู่แล้ว เป็นเป็นเป็นแบบดั้งเดิมอยู่แล้วนะ ที่เขาชื่นชอบคุณ แต่พอมารู้จักตัวตนมากขึ้น พอมาคลุกคลี พอมาร่วมงานหรืออะไรต่างๆนานาได้พูดคุยกับคุณมากขึ้น ทำให้เขารับรู้ว่า เป็นอะไรที่เขาประทับใจ แล้วก็อยากรู้จักให้มากขึ้น ยิ่งรู้ว่าคุณไม่มีใคร หรือคุณมีสถานะโสดก็ยิ่งจะสนใจ แล้วก็ อยากจะติดตามความเป็นไปในชีวิต แล้วก็อยากเรียนรู้นิสัยใจคอของคุณเพิ่มขึ้นนั่นเอง พลังงานสลับสับเปลี่ยนกันได้นะ ไม่ว่าคุณอาจจะอยากจะเข้าไปรู้จักกับใคร หรืออาจจะมีใครที่อยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณก็ได้นะ ก็ลองลองดูแล้วลองพิจารณาดูแล้วกัน เพราะว่าเป็นดวงแรนดอมขึ้นมา แล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามาฟังก็มีทั้งหญิงทั้งชายนะ บางทีก็ ฟังได้ในทุกๆเพศนะคะ มาดูกันต่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะ เขาก็ เห็นความสามารถของคุณนะไม่ว่าจะเป็นความเก่งในเรื่องของ บางทีคุณอาจจะมีการตัดสินใจอะไรที่ดูเด็ดขาด บางทีอาจจะเป็นผู้นำคนได้หรือบางทีบางครั้ง คุณอาจจะมีความสามารถอะไรที่เขาประทับใจไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเขาเป็นหญิงเป็นชายนั่นเอง เพราะว่าอะไรถ้าหากว่าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะดูเป็นคนที่เป็นผู้นำที่เก่งที่ดูดีที่มีเสน่ห์ บางทีบางครั้งคุณอาจจะนำ นำ ลูกน้องที่อาจจะเป็นผู้ชายหลายๆคนได้หรือมีคนเชื่อฟังคำพูด หรือคุณพูดอะไรบอกอะไรใครก็ มีความเชื่อมั่นในตัวคุณนั่นเองนะมีคนเชื่อฟังเชื่อมั่นนั่นเองเพราะว่าบุคลิกแบบนี้เขาก็เกิดประทับใจซึ่งเขาอาจจะไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก็ได้ดูคุณเป็นคนบางทีก็ดูแกร่งดูแข็งแรงแข็งแกร่งบางทีก็ดูอ่อนโยนไปในตัวนะเขาก็รู้สึกว่าชอบเลยล่ะแล้วก็ ยิ่งศึกษานานๆไปนะศึกษาใจคอศึกษาลักษณะนิสัยของคุณน่ะก็ยิ่งประทับใจมากขึ้นแล้วรู้สึกว่ารู้จักตัวตนของคุณมากขึ้นถ้าหากว่ามองภายนอกนั้นอาจจะไม่เข้าใจจริงๆว่าคุณเป็นแบบไหนนะ แต่คนคนนี้รู้สึกว่าเขาจะแอบดูแอบมองแอบศึกษาพฤติกรรมความคิดหรือนิสัยใจคอของคุณแล้วเขาเข้าใจคุณอย่างมากเลยถ้าหากว่ามองแบบผิวเผินภายนอกอาจจะมองคุณไม่ออกด้วยซ้ำไปว่าคุณเป็นคนที่มีทั้งความใจดีอบอ้อมอารีแล้วก็ บางทีบางครั้งคุณก็อาจจะดูแบบ แกร่งๆอะไรเงี้ยบางทีก็ห้าวๆไม่ว่าหญิงหรือชายนะถ้าหากว่าเขาเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้ชายเขาอาจจะประทับใจในความเป็นผู้นำ การที่คุณมีบุคลิกที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอะไรเงี้ย เป็นผู้นำคนอะไรอย่างเงี้ยเขาประทับใจอยู่นะแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นอะไรที่เขา แบบประทับใจแบบ อยาก ตามหามานานแล้วอะไรเงี้ยคนคนนี้ไม่คิดว่าจะเจอแบบที่ตรงสเปคตรงใจมากมายขนาดนี้นะ ฝ่ายเขาน่าจะประทับใจคุณมากมาย มากเลยแหละ แล้วก็รู้สึกว่า ดีใจนะว่าที่ได้มารู้จัก คนแบบคุณนะ ที่ได้มารู้จักคุณ เพราะว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เขาไม่ค่อยเจอนะ แล้วรู้สึกว่าเขาน่าจะอยากรู้จักใกล้ชิดกับคุณมากขึ้น ความรู้สึกที่ดีๆ ที่เขาอาจจะเริ่มมีตั้งแต่แรกบ้างนะ เป็นความสัมพันธ์ไมตรีแบบประทับใจแล้ว ต่อมาเขาเริ่มรู้สึกกับคุณมากขึ้น เริ่มมีความรู้สึกมากกว่าคนรู้จัก มากกว่าแค่คำว่าเพื่อน หรืออะไรก็ตาม เขาอาจจะเก็บไว้ในใจนะ หรือ เขาอาจจะยังไม่ได้บอกคุณนั่นเอง แต่ แรกๆที่ประทับใจเริ่มต้นมา แต่ณตอนนี้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็รู้สึกว่า เขาอยากจะรู้จักกับคุณมากขึ้น แล้วก็อยากจะแสดงตัวให้คุณ รู้จักกับเขามากขึ้นเช่นกัน แล้วก็อยากจะใกล้ชิดคุณมากขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเขาแอบดูคุณมาหมดแล้ว แล้วก็ประทับใจมากๆนะ ก็คืออาจจะเริ่มเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยแสดงความ บริสุทธิ์ใจ แสดงความรู้สึกที่เขาเก็บไว้ในใจหรือ ที่แอบปลื้มคุณมาเนิ่นนานแล้วนะ แอบปลื้มมาสักพักแล้ว อาจจะเริ่มแสดงให้คุณได้เห็นชัดมากขึ้น แต่ว่ามันก็มีอะไรที่เป็นอุปสรรคสำหรับเขานั่นคือ คุณไม่ค่อยเปิดใจให้กับใคร หรือคุณอาจจะไม่เปิดใจให้กับใครก็ได้ในช่วงนี้ ฉะนั้นเขา อาจจะเข้าไป แบบที่เขาคิดอะ เข้าไปจีบคุณน่าจะยากขึ้นนะ เพราะอะไร เพราะว่าเหมือนคุณแบบ ก้ำกึ่งอะว่าจะเปิดใจให้เขาหรือเปล่า เขาก็รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรที่ มันต้องมีเหตุผลที่คุณเป็นแบบนี้นะ ที่คุณไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ และสิ่งนี้แหละที่เขาชื่นชอบคุณมากๆนะ แล้วก็ประทับใจ แล้วก็รู้สึกมีความหลงไหลในความคิดพฤติกรรมของคุณทุกๆอย่างก็เป็นไปได้นะ มาดูกันต่ออีกนิดนึงนะ เขาเริ่มคิดเริ่ม ศึกษาในตัวคุณว่าทำไมคุณถึงเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเอง คุณอาจจะเจอ ความรักที่ล้มเหลวมาหรือเปล่านะ เขาก็อาจจะเก็บมาคิดแบบนี้อยู่ แต่ไม่ว่ายังไงนะ เขาก็พยายามหาช่องทางที่จะเข้ามาหา พูดคุยกับคุณแสดงความที่อยากรู้จักคุณมากขึ้น แต่ไม่ว่าอย่างไร เขาก็มองเห็นว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะ เขาจะหาช่วงเวลาที่คุณว่างเข้ามา แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาในช่วงที่คุณแบบกำลังยุ่งๆอะไรอยู่นะ เขาก็คิดเอาไว้แหละนะว่าเป็นแบบนี้ แล้วเขารู้สึกว่า เขามีเป้าหมายก็คืออยากจะจีบคุณติดอะแล้วก็อยากจะเป็นคนรักของคุณเลยนะ เขารู้สึกแบบนี้นะ รู้สึกรักคุณขึ้นมาเลยทันทีทันใด แต่ว่าเขาก็น่าจะเริ่ม เริ่มละ เริ่มแสดงตัว แสดงตน แสดงความรู้สึกที่เขาชอบอยู่ เข้ามาพูดคุยกับคุณนั่นเอง แล้วก็ น่าจะ มีการ take action แล้วแหละ แล้วก็รู้สึกว่า เป้าหมายการจีบในครั้งนี้มันต้องสำเร็จนะ คนคนนี้เขาไว้วางใจมั่นใจมากเลยนะว่าเขาน่าจะต้องเอาชนะใจคุณให้ได้ เพราะหนึ่งคุณอาจจะเป็นสเปคเขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกหน้าตารูปร่างหรือบุคลักษณะนิสัยใจคออะไรทุกอย่างที่เขาแอบดูคุณอยู่ ห่างๆมาสักพักแล้วเขาประทับใจคุณนั่นเองนะ ต้องการที่จะเป็นครอบครัว ต้องการที่จะเป็นคนรัก ต้องการที่จะเป็นคู่รัก ต้องการที่จะให้เป็นแม่ของลูกพ่อของลูกเลย อะไรประมาณนั้นนะ ก็ บางทีบางครั้งก็อาจจะเข้ามาทางที่คุณทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่คุณชื่นชอบนะ เขาก็รู้แหละว่า คุณไม่เอาความไม่สบายใจหรอก ถ้าเขาเข้ามาก็ต้องแบบ ไม่หาเรื่องที่แบบ ทำให้คุณวุ่นวายใจหรือเอาเรื่องไม่สบายใจเข้าหาคุณนะ เขารู้ตัวดีว่าเขาควรจะทำอย่างไร แล้วก็มีแผนการเอาไว้แล้วว่าจะเข้ามาแบบไหนนะ อย่างน้อยๆก็ในสิ่งที่คุณชื่นชอบ ในสิ่งที่คุณทำแล้วมันมีความสุขอ่ะ เขาอาจจะเข้ามาในรูปแบบนั้นก็ได้นะ ไม่อย่างนั้นก็ถ้าเข้ามาในชีวิตคุณพูดคุยอะไรกับคุณแล้วเขาจะไม่พกความไม่สบายใจมาให้คุณเด็ดขาดเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ เขาต้องทำให้สำเร็จแหละ เขาคิดแบบนี้ แล้วก็เรื่องราวดีๆมันจะเกิดขึ้น หรือมันจะจบลงเขาก็ลุ้นอยู่นะว่าคุณจะปฏิเสธเขาไหม แล้วเขาก็รู้แหละว่าเขาควรจะทำอย่างไรนะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ เขาคาดหวังเอาไว้แหละว่าเขา น่าจะเข้ามาดีกับคุณแบบแสดงความบริสุทธิ์ใจบางทีบางครั้งก็ไม่ใช่ดีกับคุณเพียงคนเดียวอาจจะดีกับคนรอบข้างของคุณไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือบางทีบางครั้งก็พ่อแม่พี่น้องของคุณนั่นแหละนะเขาก็คิดแบบนี้เลยเพื่อให้คุณมีความ เขาจะแสดงความบริสุทธิ์ใจให้คุณได้เห็นนะว่าเขาไม่ได้แบบเขามาหลอกลวงหรือเขามาแบบมีเป้าหมายอะไรที่ไม่ชัดเจนหรือทำให้คุณระแวงอะไรได้เลยนะ นั่นแหละ สิ่งที่คนคนนี้เขาคิดแล้วก็อยากทำนะดูเหมือนว่า บางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนที่ หาเงินเก่งนะบางทีบางครั้งคุณดูเหมือนคุณรักตัวเองดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีด้วยฉะนั้นเขาอาจจะเข้ามาทางที่แบบสายสุขภาพอะไรก็ได้นะเขาเรียนรู้ไปหมดแล้วว่าคุณชอบอะไรแล้วก็อยากจะเข้ามาแบบที่ ที่คุณเป็นตัวของคุณเองนั่นแหละนะแล้วก็รู้สึกว่า อะไรที่ไม่สบายใจคุณไม่เปิดรับแน่นอนนะถ้าหากเขาเข้ามาแล้วมันมีอะไรที่ไม่สบายใจมันน่าจะเป็นอะไรที่ฆ่าเขาไปโดยปริยายนะก็คือแบบไม่น่าจะเกิดไม่น่าจะแจ้งเกิดในความสัมพันธ์นี้อะไรประมาณนั้นก็อยากจะทำให้มัน เป็นความสำเร็จเป็นอะไรที่สบายใจทั้งสองฝ่ายแล้วบางทีบางครั้ง ในเรื่องงานถ้าหากว่าคุณกับเขาทำงานสายเดียวกันนะก็อาจจะมาช่วยกันหรือมาพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรืออะไรที่เป็นช่องทางที่เขาเข้ามาหาคุณได้นะเขาคิดแบบนี้แล้วก็ น่าจะเป็นสิ่งที่มั่นใจแล้วก็สิ่งที่เขาต้องทำให้สำเร็จแล้วแหละมันเป็นทางเดียวนะที่เขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณได้และครั้งนี้ที่เขาจะเข้ามาจะต้องไม่ไม่พลาดนะจะต้องแบบ ทำให้มันดีที่สุดในเมื่อโอกาสที่เขาจะก้าวเข้ามานั้นมันก็ มี มีก้ำกึ่งนะว่าคุณจะปฏิเสธเขา ถ้าปฏิเสธก็น่าจะเข้ามา ไม่น่าจะได้อีกแล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นโอกาสนี้เขาจะทำให้ดีที่สุดนะบางทีบางครั้งคุณอาจจะ เอ่อเป็น มีโลกส่วนตัวสูงหรือมีเวลาที่ อยู่ด้วยตัวเองได้นะหมายถึงว่าคุณชอบทำอะไรคนเดียวชอบศึกษาค้นคว้าอะไรด้วยตัวเองบางทีที่เขาแบบแอบดูแอบมองแอบส่องคุณอยู่ก็อาจจะ มีความชื่นชอบในสิ่งที่คุณกำลังทำด้วยก็ได้นะอาจจะเข้ามา ตรงนี้แบบนี้ก็เป็นไปได้แล้วก็ รู้แหละว่าบางทีบางครั้งคุณเหนื่อย คุณไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะ เขาก็ ไม่กล้าที่จะเข้ามาแบบเหมือนวุ่นวายหรือรบกวนเวลาคุณด้วยนะ นี่ก็เป็นความคิดความรู้สึกของเขา เขาก็จะทำให้ดีที่สุดแหละ บางทีก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลืออะไรคุณนะ บางทีก็ จะเข้ามาแบบทำตัว เป็นคนดีใจดีอะไรประมาณนั้น ถ้าช่วยอะไรคุณได้ก็ช่วย แล้วก็จะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ เขารับรู้แหละว่าคุณอาจจะเป็นคนบางทีคุณก็ใจดีเกินไป อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบจนบางทีคุณก็ต้องรักตัวเอง ต้องมีแบบ มี กำแพงให้กับตัวเองบ้างนะ ถ้าหากว่าดีกับใครไปทั่ว ใครที่เขารู้ว่าเราจุดอ่อนเป็นอย่างไร เขาอาจจะเข้ามาตรงนั้น แล้วก็ไม่มีความเกรงใจให้กับคุณก็ได้ คุณถึงกลับมา มีกำแพงแล้วก็ปิดกั้นตัวเองบ้างนะ นี่ก็คือความรู้สึกของเขา แต่เขาก็จะแก้ไขความคิดของคุณที่ ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใครอ่ะ อืม เขาอาจจะทำให้คุณรับรู้และเปิดใจกว้างขึ้นมาก็ได้ว่า บางทีบางครั้ง ก็อาจจะ คุณก็อาจจะไม่เจอความรักที่แบบล้มเหลวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะทำให้คุณมองอีกจุดจุดหนึ่งให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็น่าจะเป็นอะไรที่จุดเริ่มต้นที่อาจจะเข้ามาปรับเปลี่ยนทัศนคติกันและการเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยน แล้วก็หากว่า ผลมันจะออกเป็นอย่างไร เขาก็จะทำดีที่สุดล่ะ แต่ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรเขาต้องยอมรับ มันก็อยู่ที่คุณแล้วนะ แต่เป้าหมายของเขาอะก็คือมีคุณนั่นแหละในชีวิตเขานะ แต่ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหมนะ เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่เขามีกับคุณบางทีบางครั้งมันก็รู้สึกอะไรแปลกๆนะว่า คิดถึงมาก แล้วมันบางทีมันเหมือนกับมีความทรงจำอะไร ในตัวเขานะที่เกี่ยวกับคุณนะว่า บางทีเหมือนรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะรู้สึกแบบนี้ ก็บางทีบางครั้งก็อาจจะเป็นแบบความรักทางจิตวิญญาณมาก่อนก็ได้ ไม่ว่าจะชาติภพไหนนะ ก็เป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นได้นะ แล้วก็ ความการที่เขาจะเข้ามา เขาอาจจะเข้ามาเยียวยาความรู้สึกของคุณ ให้คุณแบบเปิดใจให้กับเขาให้ได้ เขาจะพยายามทำดีทุกอย่างที่ให้คุณแบบเปิดใจให้กับเขา แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักมันไม่ได้น่ากลัวทุกๆคนเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้คุณเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย อยากจะทำให้คุณว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มิตรภาพของเขาที่ยื่นให้หยิบยื่นให้กับคุณในครั้งนี้ก็คือ อาจจะให้คุณไว้วางใจเขาได้ นี่คือพฤติกรรมการกระทำที่เขาจะต้องทำให้คุณไว้วางใจแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติเองด้วยนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด เขาจะต้องทำให้คุณเปิดใจให้ได้นะ สิ่งที่เขาคิดเอาไว้ แล้วก็ บางทีบางครั้งอ่ะเขาก็ต้องใช้ความจริงใจเอาใจแลกใจนั่นแหละนะ ถ้าหากว่า เขามาแบบไม่ชัดเจน คุณก็น่าจะไม่ให้โอกาสไม่เปิดโอกาสนั่นแหละ เขาก็รู้สึกว่าการที่เข้ามาหาคุณมันจะว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายจะว่ายากมันก็ไม่ยากมากมายเลยนะ เพราะว่าถ้าหากเอาใจไปแลกใจ คุณก็น่าจะมีความรู้สึกดีๆกลับมา เพราะฉะนั้นครั้งนี้เขาจะพยายามเข้าหาพยายามทำให้คุณเปิดใจ พยายามทำให้คุณวางใจ ในความรักความสัมพันธ์ที่เขาหยิบยื่นให้กับคุณ แน่นอนนะ สิ่งที่เขาคิดเอาไว้แล้วก็เขาก็ จะให้คุณคิดตัดสินใจในเรื่องของความรักอีกสักทีหนึ่งนะ แล้วก็ช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นนี้ที่พูดไปทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไม่น่าจะช้าแหละ เดี๋ยวก็น่าจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่ยังไม่เกิด แต่สำหรับที่คนที่แบบเจอกันแล้ว แล้วมีคนพยายามจะเข้ามาจีบ พยายามจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาก็มีความแบบชัดเจนในหัวใจที่จะมอบให้กับคุณอ่ะบางทีบางครั้งก็มีคู่ที่เริ่มขึ้นมาแล้วก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นดวงสุ่มขึ้นมาเหมือนกันนะ มาดูกันต่อว่า ชัดๆเลยนะ ไม่ว่าคุณหรือเขานะ จะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีอะไรที่จะเจอความรักเข้ามา มีคนมาจีบมา มาแบบเขาพยายามเข้าหา พยายามที่จะ มอบความจริงใจให้อะไรประมาณนี้ก็น่าจะมี คนราศีธนูนะ ราศีเมษ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีเมถุนนะ ส่วนคนวัน ชัดเจนก็คือวัน พุธวันอาทิตย์นะ แล้วก็อังคารศุกร์พฤหัสด้วยนะ แถมด้วยราศีพิจิกนะ คนที่พูดถึงหรืออาจจะเป็นคุณนั่นเองนะ ถ้าถามว่าเลขวันที่นะ มีคนบอกว่า ถ้าแม่หมอบอกวันที่ได้ก็รบกวนด้วย ก็คนที่มีวันเกิดที่เป็นเลขสามนะ ไม่สามก็สิบสามอ่ะ แล้วก็วันที่เก้าวันที่หนึ่งนะ ลองสลับสับเปลี่ยนกันเอาเอง ยี่สิบสอง สิบห้า มีหนึ่ง มีเก้า มีสามนะ นั่นแหละ มีสองด้วยนะ เราสลับสับเปลี่ยนกันเอง สิบเอ็ด สิบสอง อะไรอย่างเงี้ย สาม สามสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย วันที่หนึ่งได้ด้วยนะ ก็มีประมาณนี้นะ ก็ลองดูลองพิจารณาดูนะคะว่า จะเป็นดวงของคุณหรือเปล่า หรือมีใครเข้ามาพยายามจะเข้าหาคุณแบบนี้ไหม ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณที่ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ขอให้คนที่ ชื่นชอบคำทำนาย แล้วก็เข้ามาฟังโดยตลอด มีความสุขสมหวังด้วยนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่างไรก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ